ก็ต้องขอสวัสดีคนด้วยนะครับผมกลับมาอีกครั้งนะครับกับ channel Mokohan ของเรานะครับวันนี้นะครับผมยังอยู่ในเกม Marvel Rivals กันเหมือนเดิมนะครับผมวันนี้นะจะเป็นการอัปเดตข่าวสารนะครับตั้งแต่ที่ผมเนี่ยไม่ได้ลงคลิปมาประมาณ 2-3 วันเนอะนะครับวันนี้นะครับผมเรากลับมานะครับเกี่ยวกับข่าวสารกันบ้างนะครับว่าในอาทิตย์นี้นะครับแล้วก็อาทิตย์หน้าๆนะครับจะมีอะไรอัปเดตกันมาบ้างนะครับซึ่งผมบอกเลยว่าเดือดๆเลยนะครับวันนี้นะครับจะมีข้อมูลเยอะนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากหรอกนะครับผมจะคัดเฉพาะข้อมูลที่น่าสนใจนะครับมาให้ทุกคนรับทราบกันนั่นเองนะครับผม จริงๆอัปเดตข่าวสารของรอบนี้นะครับจะมีเรื่อง skin นะครับผมด่านใหม่นะครับ ฮีโร่ตัวใหม่ที่กำลังจะมานะครับความเป็นไปได้นะครับแล้วก็อาจจะมีพูดถึงเรื่องของปัญหาทางเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมของทางเกมที่เขากำลังจะทำการแก้ไขนะครับเป็นปัญหาหลักๆใหญ่ๆของเกมในตอนนี้นะครับผมโอเคครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปสู่ในเรื่องของ ที่ผมจะพูดกันเลยนะครับเข้าสู่ตัววิดีโอกันเลยครับ
ร้านขั้นเทพบริการเติมเงินราคาถูกรวดเร็วทันใจไม่ว่าจะเป็นเกมออนไลน์หรือเกมมือถือรวมถึงเกมที่เรารักอย่าง Marvel Rivals ก็สามารถซื้อได้ในราคาพิเศษการเติมเงินผ่านตัวเกมให้ได้500และติดนั้นต้องใช้เงินถึง170 บาทแต่ถ้าเติมผ่านขั้นเทพจะเหลือเพียงแค่134 บาทเท่านั้นถูกกว่าถึง 20% รวมถึงราคาอื่นๆด้วยนะครับ ใครสนใจที่จะใช้บริการเพียง search หาใน Google ว่าขั้นเทพเติมเงินไม่ว่าจะเป็นภาษาอังกฤษหรือภาษาไทยหาง่ายสุดๆโอ้โหทั้งถูกและดีขนาดนี้ใครไม่ใช้ก็แล้วแต่ครับเจอกันผมไปใช้ก่อนละ
โอเคนะครับผมแล้วก็แน่นอนครับเราก็ยังมาคุยกันในส่วนในเพจของ Twitter นะครับหรือว่า X กันเหมือนเดิมนะครับซึ่งในอาทิตย์นี้เนี่ย skin ที่กำลังจะมานะครับก็จะมีทางฝั่งของ Hawkeye Ronin นะครับแล้วก็ Thor Lord of Asgard นะครับผม skin ที่มา2 skin นี้นะครับผมได้ทำการรีวิวให้ดูไปแล้วนะครับผมในคลิปที่แล้วนะครับผมก็สามารถที่จะไปดูกันได้นะครับว่า skin แต่ละ skin เป็นยังไงกันบ้างนะครับผมก็ให้สรุปคร่าวๆนะครับ Ronin นะครับจะเป็น skin Legendary นะครับผม 2,200 unit นะครับแล้วก็ทางฝั่งของ Thor Lord of Asgard นะครับจะเป็น skin Epic นะครับผม 1,600 unit นะครับผมใครที่เป็น main 2ตัวนี้ก็เตรียมจับจ่ายใช้สอยกันได้นะครับวันที่ 4 เมษายนนะครับผมที่กำลังจะมาถึงนั่นเองนะครับผม แล้วก็อันนี้นะครับผมเป็น skin นะฮะที่กำลังจะมานะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรานะฮะไปสู่เนื้อหาสำคัญเนื้อหาหลักๆในวันนี้กันเลยนะครับอย่างแรกเลยนะครับผมจะเป็นเรื่องด่านใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับผมด่านใหม่ที่เข้ามานะครับผมอ่านชื่อผิดต้องขออภัยนะคาคาวเหรอครับนะฮะคาคาวนะครับผม ว่าจะเป็นนะครับอาจจะเป็นด่านใหม่นะครับที่กำลังจะเข้ามาใน Marvel Rivals นะครับผมซึ่งใน comic แล้วนะครับคาคาวนะครับผมจะเป็นเกาะนะครับที่มีชีวิตนะครับผมเป็น สวรรค์นะฮะที่ปลอดภัยนะครับของฝั่งของ mutant นะครับผมจะเป็นที่ที่ปลอดภัยของพวก mutant นะครับผม แต่ว่าเกิดการโจมตีขึ้นนะครับผมในThird Hellfire Gala นะครับผมก็คือเป็นอีเวนต์ใน comic นะผมก็ไม่ค่อยทราบนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับแต่ว่าที่หลักๆเลยนะครับผมถ้าคาคาวมาจริงนะครับเท่ากับว่า mutant เนี่ยน่าจะมีบทบาทนะครับใน ด่านนี้นะครับผมว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับผมอันนี้ก็คือด่านใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับซึ่งมันก็จะมี detail นะครับผมเล็กๆน้อยๆนะที่ คุณXOX นะครับหรือว่า X0X Leak นะครับผมได้ทำการไปขุดไฟล์โค้ดมานะครับและไปเจอนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผมด่านคาคาวนะครับจะมี Portal ด้วยนะฮะจะมี Portal ในด่านนะครับซึ่ง Portal นะครับผมจะมี cooldown นะครับผมนะฮะระหว่างการเปิดนะครับผมแล้วก็การปิดนะฮะก็คือไม่ได้เปิดตลอดนะครับ Portal จะมีการเปิดการปิดด้วยนะครับอ๋ออันนี้ก็คือเหมือนกับบอกว่าเวลามี player นะครับเข้าประตูมานะครับผมมันจะมีการแจ้งเตือนนะครับผมก่อนที่จะมีการ teleport นะครับเหมือนว่าเป็นการแจ้งเตือนศัตรูนะครับก่อนล่วงหน้านะครับว่าจะมีการ teleport มานะครับเป็นสัญญาณนะครับเป็นตัวแจ้งเตือนนะครับแล้วก็จะมีเสียงบอกด้วยนะครับผมเพื่อไม่ให้แบบเป็นการแบบวับสุดท้ายข้างหลังเกินไปนะครับอ๋อโอเคครับโอเคก็คือทางฝั่งของ Portal นะครับผมจะต้องการในการเคลมนะครับหรือว่าในการยึดนั่นเองนะครับผมสำหรับทีมที่ต้องการที่จะใช้นะครับผมอาจจะมาจาก คนที่ capture point นะครับมันเป็นด่านdomination นะครับหรือว่าแย่งกันยึดตรงกลางนะครับเท่ากับว่าใครนะครับที่ยึดตรงกลางได้นะครับผมจะมี portal ให้ใช้งานนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นอะไรที่น่าสนใจกับด่าน domination มากเลยนะครับ portal นะครับต้องการ channel มันคือการแบบเหมือนกับว่าไปแบบไปทำพิธีอะนะครับไปทำพิธีนะครับก่อนที่ใช้งาน นะครับผมแล้วก็จะมีทางฝั่งของ tutorial นะครับแล้วก็ทิปนะครับหรือว่าการฝึกสอนการใช้งานนะครับผมจะเกิดขึ้นนะครับตอนบนสกรีนนะครับผมเมื่อ Portal นะครับผมพร้อมใช้งานได้แล้วนั่นเองนะครับก็เหมือนกับว่าเวลา Portal พร้อมนะครับจะมีการแจ้งเตือนขึ้นมานะครับผมแล้วก็จะมีคาคาวนะครับผมเป็นmulti control map นะครับผมแล้วก็อารักโกเหรอครับนะครับเป็น escort map หรือว่า map ดันรถนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลข่าวสารนะอันนี้ก็เป็นภาพใน comic เนอะนะครับผมอันนี้ก็เป็นประตู Portal นะครับใน comic นะครับที่เขาเอามาให้ดูนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็คือทางส่วนของ map ใหม่นะครับผม map ข่าวนะครับเกาะที่มีชีวิตนั่นเองนะครับผมซึ่งเกาะที่มีชีวิตอันนี้นะครับมันก็จะมีส่วนเกี่ยวข้องนะครับเกี่ยวกับฮีโร่ที่จะมาใหม่นะครับผมเพราะว่าถ้ามันเป็นเกาะนะครับที่เป็นที่ปลอดภัยของ mutant นะครับฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่แปลกใจนะครับที่จะมี mutant นะครับผมเป็นแชมเปี้ยนตัวเป็นฮีโร่ตัวต่อไปนะครับผมฉะนั้นตอนนี้นะครับผมจะมีฮีโร่นะครับ3ตัวละครนะฮะที่เหมือนกับว่าเป็น choice หลักๆนะครับที่ player เนี่ยจับตามองว่าน่าจะเป็นตัวละครที่มาหลังจากนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งก็ประกอบไปด้วย blade นะครับผม ultron นะครับแล้วก็ emma frost นั่นเองนะครับผมซึ่ง emma frost เนี่ยจะเป็น mutant นะครับผมเป็น mutant แล้วคนก็คาดเดากันว่านางเนี่ยจะเป็นสายแท้งนะครับเพราะนางสามารถเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเพชรได้หรือเปล่านะครับอันนี้ผมจำไม่ผิดนะครับเหมือนกับว่านางนะครับจะเปลี่ยนตัวเองให้กลายเป็นเพชรได้นะครับผมเพื่อที่จะเป็นแท้งอะไรแบบนี้นะครับแล้วก็ blade แน่นอนครับเป็น DPS นะครับแล้วก็ ultron นะครับเป็น support นะซึ่ง ultron เนี่ยมี leak มานานแล้วนะครับเดี๋ยวเรานะครับไปไล่ดูนะครับ character แต่ละตัวนะครับว่า มีอะไรข้อมูลอะไรกันบ้างนะครับที่ตอนนี้เนี่ยมีการหลุดออกมากันนะครับทางฝั่งของ Blade นะครับอันนี้นี่ออกมาน้อยที่สุดเลยนะครับผมแต่ว่าเราเนี่ยได้เห็นหน้าตาของเขาไปแล้วนะครับในเกม Marvel Rivals ตอนนี้นะซึ่งก็มาจากนะครับผมด่านใหม่นะครับที่เป็นด่านดันรถนะครับไป บ้านเดคิวรานะครับไปปราสาทเดคิวรานะครับผมในจุดเกิดที่ 3 ของฝั่งบุกนะครับเราจะเจอทางฝั่งของเดคิวรานะครับทางฝั่งของ Blade นะครับโดนจับไว้นะฮะใน spawn ของเรานั่นเองนะครับผมนะก็มีโมเดลออกมาแล้วนะครับผมแล้วก็ทางฝั่งของ skill แล้วก็อาวุธนะครับแน่นอนฮะจะใช้ดาบนะครับที่อยู่ด้านหลังของเขาบวกกับลูกซองนะครับซึ่งเรายังไม่เห็นนะครับผมซึ่งก็ เป็นการประกาศมานานแล้วล่ะนะครับว่า Blade เนี่ยยังไงก็เป็น player เป็นตัวละครให้ player นะครับมาเล่นกันแน่นอนนะครับผมซึ่ง skill ก็มีชื่อออกมาแล้วนะครับแต่ว่ามันยังไม่มี detail ของชื่อมานะฉะนั้นผมก็ยังไม่เอามาให้ทุกคนดูกันละกันนะครับแต่ว่าอาวุธหลักๆก็คือดาบกับปืนลูกซองนั่นเองนะครับตัวต่อไปนะครับผมเป็นทางฝั่งของ ultron นะครับผมซึ่ง ultron เนี่ยนะครับมี skill หลุดมานานมากๆแล้วนะครับผมซึ่งเดี๋ยววันนี้นะผมจะมา ย้อนรอยให้ทุกคนดูกันนะครับว่าแต่ละ skill ทำอะไรได้บ้างนะครับผม skill แรกนะครับผมฮะEncephalo Ray นะครับการโจมตีปกตินะครับคลิกซ้ายนะครับ Release Burning Energy Beam นะครับซึ่งอันนี้นะครับน่าจะเป็นการยิงนะครับผมยิง beam ไปข้างหน้าเนอะเป็นการโจมตีธรรมดานะครับผมซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้มีการบอกว่ามีการ heal การอะไรนะครับน่าจะเป็นการยิง beam แบบทำ damage เหมือน Iron Man อะไรแบบนั้นนะครับผมซึ่งก็น่าสนใจดีนะครับ skill Shift นะครับผมเนี่ย Dynamic Flight นะครับ Dynamic Flight นะครับผมมาเป็นการบินนะครับผมก็คือเป็นการบินเหมือนกับการกด การเคลื่อนที่ของ Iron Man นะครับเหมือนกับว่าปรับตัวเองนะครับให้เป็นโหมดบินชั่วคราวนะครับเหมือน Iron Man นะซึ่ง ultron เนี่ยจะไม่ใช่ตัวละครที่บินตลอดเวลาเนอะนะครับ skill E นะครับผมนะฮะImperative นะครับ Patch นะครับผมจะเป็นการควบคุมโดรนขนาดใหญ่นะครับผมให้ติดตามเพื่อนไปนะครับผมแล้วก็ทำการฮิวเพื่อนคนนั้นอย่างต่อเนื่องเลยนะครับแล้วก็เพื่อนทุกคนที่อยู่ในระยะนะครับผมซึ่งก็ การฮิวนะครับก็จะ ดีไซน์นะครับดีไซน์อะไรก็คือฮิวเพื่อนทุกคนนะครับที่อยู่ในวงนั้นเลยนะครับเป็นโดรนนะโดรนติดตามฮิวนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเรายังไม่รู้นะครับว่าไอโดรนอันนี้เนี่ยเวลามันติดตามฮิวนะครับโดนยิงได้ไหมนะครับผมแต่ผมว่าน่าจะโดนทำลายได้เนอะนะครับผมเป็นการปักโดรนไปหาเพื่อนนะครับแล้วก็เป็นการบังคับให้ศัตรูต้องยิงโดรนของ ultron ทิ้งนะครับผมเพื่อที่จะเหมือนกับว่านั่นแหละเป็นอะไรที่น่ารำคาญสำหรับศัตรูหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับผม Imperative Firewall นะครับผม Firewall เลยนะฮะ Summoning Drone นะครับผมเพื่อ เกณฑ์นะครับผมเพื่อที่จะได้นะครับโบนัสเลือดนะครับผมให้กับเพื่อนนะครับผมที่อยู่ในระยะนะครับผมรวมถึง ตัวเขาเองด้วยนะครับ โอ้โอเคโอเค ก็คือถ้าเพื่อนนะครับ ถ้าเพื่อนนะมี skill E ติดตัวอยู่แล้วนะครับ แล้วเราใช้ skill คลิกขวา นะครับผมนะจะเป็นการให้เกราะนะครับ ให้เกราะเพื่อนที่มีโดรนเลยนะครับ แล้วก็รวมถึงตัวของ ultron ด้วยนะครับ ผมอ่านผิดยังไงนะครับ ใครแปลอะไรให้เป๊ะๆก็ผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยเหมือนกับว่าให้โบนัส health นะครับโบนัส health เนี่ยมันจะเป็นเกราะฟ้านะครับผมเหมือนกับว่าเป็น overheal ขึ้นมานะครับผมให้ตัว ultron เองนะครับแล้วก็ให้เพื่อนนะครับที่อยู่ในระยะนะครับแล้วก็เพื่อนนะครับที่มีโดรนอยู่ตรงนี้นะครับผมเป็นเอา overheal ขึ้นมานั่นเองนะครับ Passive นะครับผมกด Space Bar ค้างนะครับเพื่อที่จะตกลงพื้นช้าลงนั่นเองนะครับก็เหมือนทางฝั่งของ Passive ของ Wanda นะครับ Passive ของใครอีกอะ อีกหลายๆตัวนะครับแมกนิโตนะครับที่กด Space Bar ค้างเพื่อร่อนอยู่บนอากาศนะครับแล้วก็ Ultimate นะครับผม Rage of Ultron นะครับจะเป็นการ Summon นะครับ Ultron Drone นะครับผมแล้วก็ยิงนะครับยิงเลเซอร์ไปข้างหน้านะครับผมทำ damage นะครับ or Healing Ally นะครับทำ damage หรือ heal เพื่อนนะครับซึ่งอันนี้เนี่ยผมเดาว่ามันน่าจะเป็นให้เรากดแบบเหมือน Luna Snow นะครับผมเหมือนลูน่าแบบว่ากด Q ทีนึงนะครับเป็น beam damage กด Q อีกทีเป็น beam heal อะไรแบบนี้นะครับผมก็น่าสนใจดีนะครับเรายังไม่ได้เห็นในเกมฉะนั้นเราก็ยังยืนยันอะไรมากไม่ได้นะครับสำหรับ Ultimate ของ ultron นะครับ โอเคครับอันนี้ก็คือ skill ของ ultron เนอะนะครับต่อไปครับเป็น skill ของ emma frost นะครับซึ่ง emma frost เนี่ยนะครับผมได้มี skill ออกมาแล้วนะแต่ว่าอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะยังไม่ unofficial อะไรมากมายนะครับเป็นแค่ข่าวที่หลุดออกมานะครับผม ซึ่ง emma frost นะครับผมหลักๆของนางนะครับจะเป็นตัวละครที่มี2ร่างนะครับผมเป็นร่างที่เป็นร่างธรรมดานะครับร่าง Human Form นะแล้วก็ทางฝั่งของร่างที่เป็นเพชรนะครับร่างที่เป็นตัวแท้งนะครับผมจะเห็นว่า skill เนี่ยมีแบบ Psychic Blast นะครับ Psychic Ray Human Form Psychic Ray 2นะครับผมก็คือแบบมีร่าง Human Form นะครับแล้วก็ที่ไม่ใช่ร่าง Human Form นะครับเนี่ย Diamond Form นะครับผมอันนี้คือแน่นอนครับการเปลี่ยนเป็นร่าง Diamond นะครับ Diamond Shock Diamond Kick Diamond Back Slam นะครับผม อันนี้ก็คือน่าจะไอ้ข้างบนเนี้ยน่าจะเป็น skill ของทางฝั่ง Human Form เนอะส่วนอีก4 skill นี้ก็จะเป็น skill ของร่าง Diamond นะครับมันจะคล้ายๆกับ Cloak and Dagger นะแต่ว่าไม่ได้เป็นการสลับตัวกันเป็นการสลับร่างนะแต่ว่าการสลับร่างเนี่ยจะเป็นยังไงยังไม่ทราบนะครับผม Soul Control Mind Control Mind Connection นะครับ Pacing Spike นะครับผมอันนี้ก็จะเป็น list ของรายชื่อของ skill นะครับของทางฝั่งของ เอมม่านะครับ emma frost นะซึ่งก็ยังไม่ได้มีภาพให้ดูนะครับหรือว่าคำอธิบาย skill อะไรนะครับให้ดูเลยนะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับว่าตัวละครไหนจะมานะครับผมแต่ว่าส่วนตัวเนี่ย ผมอยากให้ blade กับ ultron มานะครับแล้วก็เอมม่านะครับผม emma frost เนี่ยเป็นตัวละครเหมือนกับ เป็นตัวละครเหมือนกับทางฝั่งของ blade ในตอนนี้นะที่ blade เนี่ยเหมือนกับว่าโดนจับไว้นะครับเหมือนกับว่าตอนนี้จริงๆตอนแรกที่แบบว่าทุกคนเห็นแดคิล่านะครับทุกคนก็คิดว่า blade ก็น่าจะมานะครับแต่กลายเป็นว่าเป็นFantastic Four มานะครับแล้วก็ blade จะมีผลในเนื้อเรื่องนะครับก็คือโดนจับอยู่นั่นเองนะครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมว่าน่าจะเป็นแบบว่าเหมือนกับเรามาทำอะไรสักอย่างที่ ที่ด่านใหม่นะครับที่คาคาวเนี่ยนะครับผมแล้วก็ emma frost เนี่ยมีบทบาทในเนื้อเรื่องนะครับผมแต่ว่าก็ยังไม่ได้มีให้เล่นนะครับได้เล่นเป็น2ตัวนี้แต่ว่าเขาจะฟิต2ตัวละครนี้ในด่านนี้ยังไงเนี่ยอันนี้ยังไม่รู้นะครับผมก็ต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับผมทางฝั่งของตัวละครที่จะมาใหม่นะครับ ต่อไปนะครับผมอันนี้นะก็เป็นอีกหนึ่งอย่างนะครับที่ค่อนข้างที่จะแปลกนะครับผมแล้วก็น่าสนใจนะครับซึ่งก็คือเป็น เหตุการณ์ที่หลายๆคนนะครับได้พบเจอในเกม Marvel Rivals วันผ่านๆมานะครับผมเราจะเห็นว่าปกติแล้วมา Marvel Rivals นะครับผมถ้าเป็นข้อความนะครับชื่อสีฟ้านะครับจะเป็นคนในทีมนะครับชื่อสีส้มนะครับจะเป็นฝั่งตรงข้ามเนอะแต่ว่ามันจะมีข้อความ System ครับที่มันจะเป็นตัวอักษรสีเหลืองปกติแล้วนะครับผมข้อความ System นี้นะครับมันจะเป็นข้อความแจ้งเตือนนะครับจากระบบนะครับหรือว่าเราทำอะไรนู่นทำอะไรนี่นะครับ System จะทำการแจ้งเตือนนะแต่ว่าเมื่อไม่ผ่านมานี้ไม่นานนะครับได้มีนะครับคนนะพบเห็นว่า System เนี่ยมันพูดนะครับผมมันพูดได้นะยังเห็นว่าเนี่ยเพราะว่า System นะครับพูดว่าโอ้ฉันลืมที่จะแนะนำตัวเองไปเลยนะครับฉันคือ คุณนายคอมพิวเตอร์นะแต่ว่าเรียกฉันว่า Miss C ก็ได้ เนี่ยนะครับคนก็งงว่าฮะแฮกเกอร์หรอหรืออะไรนะครับผม เขาบอกฉันเป็นคุณผู้หญิงที่อยู่ในคอมพิวเตอร์น่ะ นะครับนี่ก็เป็นแบบคนที่เจอมานะครับผม บอกว่าล้อเล่นเฉยๆล้อเล่นล้อเล่นพวกนายเป็นไงกันบ้างคืนนี้คนก็บอกว่า what the fuck นะครับผมงงกันนะว่าเกิดอะไรขึ้น นะครับผมแล้วก็ไม่ใช่คนเดียวด้วยนะครับผมอันนี้ก็มาเห็นว่า ฉันไม่ใช่แอดมินนะจะพิสูจน์ยังไงดีล่ะ แบบยังไม่อยากจะเปิดเผยอะไรมากมายหรอกอะไรเงี้ยนะครับผมคนก็บอกว่า what the fuck ครับเกิดอะไรขึ้นนะครับผม ในนี้ก็เหมือนกันนะครับผมHi Miss C นะครับผม what the fuck lo it's just me นะครับผมเหมือนกับว่าพวกนี้เนี่ยมาเจอกันแบบมาเจอบ่อยแล้วนะครับผมบางคนเหมือนเคยเจอมาแล้วนะครับผมก็อยู่ดีก็โผล่มาจากไหนก็ไม่รู้นะครับผมทางฝั่งของSystem นะครับที่พูดได้นะครับหลายๆคนนะครับผมก็คิดว่ามันอาจจะเป็นการแบบโปรโมท ultron หรือเปล่านะครับผมเพราะว่า ultron นะครับเป็นตัวละครที่เป็น AI เนอะนะครับที่อยู่ในระบบของ Stark นะครับผม Stark Industry นะครับผมทุกคนก็เลยบางคนก็เลยคิดว่ามันเป็นการ แบบ teaser แบบเป็นการแบบหยอกล้อผู้เล่นว่าเอ้ยultron จะมานะอะไรแบบนี้หรือเปล่านะครับผมบางคนก็บอกว่าแอดมินแค่แบบกวนตีนคนไปงั้นแหละนะครับผมแต่ว่าท่านี้เนี่ยเป็นการแบบ โปรโมทเหมือนก็มีultron นะultron กำลังจะมานะอะไรแบบนี้เนี่ยมันจะเป็นอะไรที่เท่มากๆเลยนะครับผมทางฝั่งของการโปรโมทครั้งนี้นะครับผม โอเคครับเรื่องต่อไปนะครับผมเป็นเรื่องของสตรีมเมอร์กันบ้างนะครับผมซึ่ง Timmy the Tatman ทีม The Timmy ทีม The Tatman นะครับผมสตรีมเมอร์คนนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะทำ content นะครับเกี่ยวกับMarvel Rivals นะครับผมแล้วก็เป็นสตรีมเมอร์ที่ Marvel Rivals เนี่ยได้ทำการจ้างวานหลายรอบแล้วนะครับซึ่งก็ล่าสุดนะครับทางฝั่งของทีมนะครับก็ได้ออกมาพูดว่าในวันศุกร์ที่จะถึงนี้นะครับผมจะมีการ stream นะครับผมที่ได้รับการสปอนเซอร์จาก Marvel Rivals ด้วยนะครับผมซึ่งก็ทีมนะครับผมเป็นคนที่ได้รับการสปอนเซอร์ stream ครั้งล่าสุดตอนนั้นนะครับก็มีการ เปิดเผยนะครับ skill ตัวละครใหม่นะครับซึ่งก็คือ The Thing กับทางฝั่ง Human Torch นะครับผมทีมนะฮะแล้วก็ Necros นะครับได้เล่น2ตัวนั้นก่อนนะครับผมได้แบบว่าได้ stream 2ตัวนั้นก่อนนะครับผมเพื่อเป็นเหมือนกับว่า stream แบบว่าให้คนนะครับมาแบบ hype กันนะครับผมว่าตัวใหม่จะมาแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมก็รอติดตามได้นะครับวันศุกร์นี้นะว่าทีมนะครับเขาจะมา stream อะไรนะครับผมเขาบอกว่ายังบอกเนื้อหาอะไรมากไม่ได้แต่ว่าเป็น content ที่เขาตื่นเต้นมากๆเลยนะครับที่จะได้ทำในวันศุกร์นี้นั่นเองนะครับผมแล้วก็จะมีอีกเล็กๆน้อยๆนะครับเป็นเรื่องของ ตอนนี้นะครับ Marvel Rivals นะครับบางคนประสบปัญหาเรื่องของการกินแรมแบบเกินพิกัดไปนะครับผมแบบบางคนแบบ Rival มันกินแรมแบบเดือดเกินไปอะไรแบบนี้นะครับซึ่งตอนนี้ก็ทางทีมงานนะครับได้ทราบปัญหาแล้วก็เขาบอกว่ากำลังจะแก้ไขแล้วนะครับผมพบปัญหาแล้วเนอะนะครับกำลังแก้ไขนะครับผมก็รอติดตามข่าวสารต่อๆไปกันได้นะครับผม โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับวันนี้นะข่าวสารของ Marvel Rivals นะครับวันนี้เนี่ยนานนิดนึงนะครับผมเพราะว่ามีข่าวค่อนข้างเยอะนะครับผมมี detail ให้ลงค่อนข้างเยอะนะครับผมเพื่อนๆคนไหนนะครับคิดเห็นยังไงนะครับกับตัวละครนะฮะอยากให้ตัวละครไหนเข้ามานะครับสามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะฮะที่ใต้คอมเมนต์เลยนะครับผมแล้วก็ขอฝากร้านไปด้วยนะครับร้านกันเทพนะครับบริการเติมเงินเร็วเติมเงินไวทันใจต้องร้านกันเทพแล้วก็ขอฝากนะครับกดไลค์นะครับกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย